You build me up, you break me down, and only you know how. I've given up, I've lost my
เดี๋ยวมาทดสอบนะครับแรงดันแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับขนาด 180 แอมป์นะครับ ทดสอบก่อนประกอบนะครับแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ balance เซลล์เนาะ เดี๋ยวดูแรงดันก่อนว่าแรงดันจะเท่าไหร่นะครับ ก้อนแรกนะครับ 3.3 3.3 นะครับ 3.3 นะครับ 3.3 นะครับอันนี้ยังไม่ได้ balance นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะประกอบนะครับ เราก็จะทำการชาร์จ balance ก่อนนะครับเพื่อ ที่จะให้ระดับ แรงดันนะครับมันเท่ากันหมดทุกก้อนเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าแรงดันมันไม่เท่ากันนะครับเวลาเรา ดึงกระแสออกไปใช้งานนะครับมันก็จะทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ย กระแสมัน มากน้อยไม่เท่ากันและทีนี้เมื่อมันดึงกระแสออกไปใช้งานนะครับมันก็จะทำให้DOD ของแบตเตอรี่นะครับ มันไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะว่า DOD ของลิเธียมไอออนฟอสเฟตนี่มันจะอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ สามารถดึงพลังงานออกไปใช้ได้ 80% ของกระแส maximum นะครับ อันนี้เป็นค่า DOD ของ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ อุปกรณ์ที่จะมาต่อพ่วงนะครับกับ แบตเตอรี่ก็จะมี BMS นะครับแล้วก็ Active Balance หน้าที่ของ BMS นะครับก็จะคอยตรวจจับระดับแรงดันของแต่ละเซลล์นะครับ ให้แรงดันไม่ต่ำกว่า 2.65 นะครับแล้วก็ไม่เกิน 3.65 นะครับ BMS จะเป็นตัวป้องกันแบตเตอรี่ไม่ให้เสียหายกรณีนี้นะ Overcharge กับ Over Discharge นะครับ ส่วน Active Balance ก็จะทำหน้าที่ Balance แรงดันนะครับให้ ทุกเซลล์เนี่ยเท่ากันนะครับ ก็จะทำหน้าที่คู่กันไป ในกรณีที่เรา นำแบตเตอรี่เนี่ยมาใช้งานในระบบโซลาร์เซลล์นะครับมันจะไม่เหมือนกับในรถยนต์นะครับก็ ในระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะดึงพลังงานออกไปใช้มากนะครับ ไม่เหมือนกับรถยนต์ถ้าเกิดเรานำไปใช้กับรถยนต์เราสตาร์ทเครื่องนะครับ ไดชาร์จก็จะ ชาร์จอยู่ตลอดเวลานะครับก็จะเติมไฟเข้าไปในแบตเตอรี่ตลอดเวลาในขณะที่ดึง พลังงานออกมาใช้ข้างนอกนะครับก็จะเติมเข้าไปด้วย อันนี้มันก็จะไม่ ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมเร็วมันก็จะประมาณนั้นแต่โซลาร์เซลล์นะครับ สิ่งที่จะระมัดระวังมากที่สุดนะครับ ก็คือการดึงพลังงานออกมาใช้ แล้วก็ การชาร์จนะครับชาร์จ discharge นี่สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะอัดกระแสชาร์จได้เต็มที่นะครับ หรือว่า เราจะดึงกระแสออกมาใช้ได้เต็มที่ครับมันก็จะมีขีดความสามารถขีดจำกัดของมันนะครับ แบตเตอรี่แต่ละชนิด อันนั้นไม่เท่ากันเราต้องไปดูที่ ค่าจากโรงงาน ก็จะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวรายละเอียด เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยลงรายละเอียด เกี่ยวกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตแล้วก็แบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ ก็จะมี ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็สอบถามเข้ามาอยู่นะครับว่า แบตเตอรี่ที่เขามีอยู่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ ชนิดตะกั่วกรดนะครับ ขนาด 120 แอมป์นะครับ เขาก็สงสัยว่าแรงดัน floating นะครับคืออะไรนะครับ อันนี้เขาไม่มีความรู้เขาก็เลยสอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปลงรายละเอียดกันเนาะคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ